สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel กับวิถีเรียบง่ายเนาะค่ะมื้อนี้เฮากะสิมาจุดธูปขอโชคขอลาภลาวพัฒนาเนาะค่ะงวดประจำวันที่ 4 เนาะพฤษภาเอ้ย
มิด
มิถุนายนเนาะพุทธศักราช2568นะคะเฮาอยู่ที่แม่ตะเคียนทองเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เฮากะสิมาจุดธูปเนาะค่ะขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาตามไปเลยค่ะ มันเปียกจะจุดติดไหมเนี่ย
นั่งอยู่เขาหลอกเลย จะหน้าไม่น่ะ
<laughs>
เขาหลอก เนี่ย เนี่ย
เดินอยู่คลิปเดินอยู่
มันคือบ่ได้วะ ตั้งจิตขอพรแม่ตะเคียนทองมาแล้วกันนะคะ สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิตตาจิตตังแม่นางตะเคียนทองมหาลาภโภคทรัพย์เทวทิตา เมตัญจะปิยะมะมะมหาลาโภมหาโภคังมหาธนังปูเชมิ สาธุ ข้าแต่เทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเทวดาประจำกายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้านางสาวแสงทองพารวย กราบขอพรแม่ตะเคียนทองมหาลาภโภคทรัพย์ช่วยเปิดทาง บันดาลทรัพย์ให้ลูกได้มีโชคลาภ ได้มีเงินทองให้มีกินมีใช้ไม่ทุกข์ลำบากไม่ยากจนเข็ญใจ ขอแม่ตะเคียนทองจงประทานพรช่วยลูกให้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทันตาด้วยเท
คนมาไหว้ก็เยอะอยู่นะนี่
ิน สาธุ
มีน้ำแดง นี่
วันนี้ลูกขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง
แสดงเขาได้โชคลาภด้วยนี่
แม่ตะเคียนทอง แม่นางธรณีวันนี้ลูกขออนุญาตจุดธูปลาวพัฒนาเพื่อที่ไปฝากพี่น้อง FC ขอให้ช่วยเปิดโชคเปิดลาภ เปิดการเงินการงาน วันนี้มาลูกมาขอพึ่งบุญบารมีเด้อลูกบ่ได้มาลบหลู่สิ่งใดที่ลูกเฮ็ดบ่ถือบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะสาธุ สา
เดี๋ยวนี้
ธุ มีลูกขอบุญบารมีแม่ตะเคียนทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ขอให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลูกนี้แตก3ตัวตรงๆลาวพัฒนางวดประจำวันที่4มิถุนายนพุทธศักราช2568ขอให้เปิดโชคเปิดลาภ3ตัวแตกเด้อค่ะเด้อสาธ
เฮงๆปังๆเฮงๆปังๆสาธุสาธุ
ุ
ครับฮอนรอลุ้นถูกไปกับแสงทองพารวยครับพี่น้องครับ
ค่ะ เราลุ้นเลขธูปเลยค่ะ
ครับลุ้นตัวแรกไปในกันครับพี่น้องครับ โอ้น่าจะเป็น9อีกแล้วมั้ง 9อีกแล้ว
หาบุญก่อน
ที่ไหนจะพอเดือนนี้แล้วเนาะ
โอ้ตั้งใจว่าจะไปหุ่นในวันนี้วะ
เดี๋ยวได้ไปต่างตั้งใจ
เดี๋ยวจะพาไปนี่
โทรศัพท์บ่ได้โทรบ่ได้
เป็นอย่างเงินเบิด
ไม่เคยเติมเงินพอเดียวเลยหาแต่เงินโทรมาหา
โอ้
นะครับรอลุ้นตัวแรก
ถามไปเลยคนว่าแต่อาจารย์ทางนั้นเป็นอะไรนะ เงียบแล้วว่า ทางนี้ที่คนมาทางนี้ที่อะไรคนว่า
นะ
เป็นไงก็ขึ้นกันมาใหม่
เพิ่นงวดมันหนึ่งเพิ่นให้ตัวใด
เลขไทยออกทางล่างมาบนแต่เลขล่างมันเคยออกนี่
บ่นี่แม่อยู่นี่แม่บ้านพะเนานี่แม่ งวดมื้อหนึ่งนี่แม่เพิ่นให้ตัวใดได้เบิ่งบ่
โอ้635ครับเลข2ตัว4142
พี่น้องครับตัวเลขเก่าโผล่มาแบบสวยงามครับพี่น้องครับ อย่างไรก็ให้เขา3ตัวตรงๆนี้เด้อเจ้าแม่ตะเคียนนี่จะได้เปลี่ยนชุดใหม่ให้
แมน
มื้อนี้ธูปใหม่ซ่าเนาะ แค่จะให้แบบเน้นๆชัดๆเน้นๆ
3ตัวแตก
ตัวที่สองลุ้น วันพุธน่าจะเข้าเก้าน่าจะมา
พี่น้อง FC โปรดใช้พิจารณาในการรับชมด้วยค่ะเด้อเฮาก็เฮ็ดเป็นแค่แนวทางเนาะให้กับพี่น้อง ไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้านกับวิถีเรียบง่ายน้ำเด้อค่ะเด้อ เพื่อเพิ่นจะได้มีแรง ไหลมีกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่น้องนะคะพี่น้องคะ
โอ้ไม่สาแห้ง
เราลุ้นตัวที่สองบรรณาการค่ะ 0บ่ตัวที่สอง หรือจะ9
ผ่านมา งวดแรกเนาะ มันมาขอสองครั้งใช่ไหมนี่
ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองเนาะ ครั้งที่สามมันยายฟาดได้เขาซับตัวตรงๆแล้วแม่
ครั้ง
แต่เย็นท้องเลย
เนาะ
ตกเตาเราตาน อันนี้
เห็นหน้าเห็นหน้านี่เนาะ
จอยไปแล้วได้นี่ ก็จะได้ซื้อน้ำมัน
<laughs> แม่น
คนฝากกระตกมา ท่วมจะได้เห็นหน้าบ่แล้ว
จะได้ดำมาที่นี่
ได้ดำเอาแล้วมั้งนี่ คนฝากก็ดีแห้งครับปีนี้ครับดีแต่ต้นปี ปูปลาหน้ายามก็จะบ่อึดบ่อยากนะครับ โอ้เป็น0หรือเป็น9อีก แต่เมื่อคืนน่าจะออกสัก3113ก็ยังจะดีหน่อย ไปออกตัวหน้า3119
<laughs>
พอเดือนมันบ่เมื่อคืน
มาให้คือเก่าสูง 691ไปว่า อะไรตัวนั้นละที่ชุดเก่านั่นละ ตัวนั้นละ มาลูกเขา
เด็กสมัคร เด็กพอเดือนจะออกตามหลังเนาะ
แต่ว่ากับ เดี๋ยวบ่เอาเลยมันวานนี่ก่อน
แมน
เสียงระฆังเสียงอะไรดัง
หมอไว้แล้ว
ระฆัง
รถหมอกับเจ็บ เยอะอีกคือรถมันนั่น ตอนนี้จอดอยู่หัว สองไป
มันจะ90เนาะ 0หรือ9อันนี้เป็น0
903
903
อืม
อ๋อ
เป็นยังมา โอ้
มีเป็นที่ยึดใจครับพี่น้องครับ โอ้ตัวเลขข้ามแห้ง
0หรือ8
อาจจะเป็น8 98 98ก็เวียนออกหลายรอบแล้วเด้อเนาะ น่าจะเป็น80ถ้า0จะยาวกว่านี้เนาะ โอ้ไม่สายดี
0นี่ละ ไม่ใช่8หรอก
ศูนย์ก็จะกลมกว่าเด้
เอ้า เลขสวยเนาะอุดมสมบูรณ์ชัดเจน
เงียน
ไม่ใช่0ก็0นี่ แม่น8หรอกเว้ย8ยังไม่มีต่อเลย0
904เลขพอเดือน
ไกลๆหน่อย
งาน90ถ้าเป็น C เนี่ยก็โต๊ะเดียวกันเลย
เดียวกันเลย แต่ว่าทางนี้3เนี่ย แต่ ว่ามา3
แม่น
มาคือกันเนาะ
มันใกล้กับต้น
แสงทองบอลคิดว่า ตัวที่3เป็นตัวไหน3หรอ
3ก็903
ไปเคียงเขาเรียกฟันบ่
ไอ้เคียงผิดตัวเดียว
ฟัน904 91
ฟันมันขึ้น
เงินตีเก่ายัง
เอามันขึ้นนะ มัน639ขึ้น
อืม
39ถ้าเริ่มผิดศูนย์ตัวเดียวไป39กันมัน39
อย่างไม่เป็นอะไร ตัวที่สองที่เป็นอะไร
อื เป็นสามมีจังเลยมั้ยเนาะ
เอาเป็นซ้ำเลยครับ ก็ต้องบรรยายเลยนะ
บ่ต้องมาอะไรตรงปีตรงปี
ชัดเลยชัดเลย
มันเลขเก่าเลยนั่น
หืม
เก่ามากแล้ว
99
เก้า
เออ
สีเดือด
99 โอ้ยเห็นไหมนั่นจริงๆด้วย 99
สีเดือดต้องตัวไหนโอ้ยอย่าทักทายแห้งไร
3ตัวแตกใน99อย่าลืมเด้อ
แม่ตะเคียน ทักทวงแห้งขนาดนั้นเลย
เออ
แสดงว่าปลังแน่นอน
ใช่
เก่าไม่รู้เนี่ย
เก้าเส้นนั้นเก่า
โอ้
เก่าแบบ ว่าของขีดตรงนี้มันบ่ค่อยชัดไหม ของโค้งอ่ะ
เพราะว่าตองนี้ไม่ เมื่อคืนก็ถือว่าตองอยู่เนาะ ตองหลัง
ตองหน้า ตองหน้า4ตัวไง
ไม่รู้
ต้องนางสู้โต้เรื่องนึง
911เอ้ย3119 3ตัวหน้า ให้มันอุ่นในไรยุ่งเนี่ย นี่ยังคือสาแท้
ไม่บ่ล่ะ ไม่บ่
ไหม
ลงเลย
แม่นบ่ นี่จะหายทำนี่บ่
โอ้ไม่ดินี่
ไม่ ไหมมือหรอ
เทียน
เทียนเนาะ คือบ่มีเทียน
ให้กองมีบ่
บ่มีเทียนนะ
เดินไปหาของบ่หาเทียนเอาใน โอ้เออนั่นแหละ น่ะ บ่ไม่ดี
ไม่
ไม่แกจะให้
90
เออเนาะ
90
ใหม่ผม ไอ้ข้างจะรถได้จุดทำเกลือกับผมใหม่
นอมันเป็นไปได้
นี่ตัวนี้ละ
ใหญ่ใหญ่น้ำมันไปถือเด้
ถ้าไม่ติดก็แสดงว่าแม่ตะเคียนจะให้ แค่2ตัว
บ่ใหม่เลย
ศูนย์ก็งามเด้90
เออเริ่มใหม่จาง คุณเก่า
9
90
แต่ลงเลขเก้าตรงเก้าตรงขีดลงมามันไม่มีมันไม่ชัด
เราต้อง90 กันไหมเนาะ
แล้วเลขธูปแตกตรงเลขเก้าด้วยนะ
เพราะว่า
เก้าเก้า
แกสกัดไว้นี่
สกัดไว้ตรงนั้นนะให้เป็น90ไง เนาะ
ตัดไปเลยลัดไปเลยเห็นว่า แค่จะขีด
งามอยู่แล้ว 90งาม
กั้นไว้เลย
ใช่
งามให้90สุดมากสุด เย็นเอาลายเกลือหน่อย ท่านมา
90นี่เนาะ
90เย็นเอาลายเกลือหน่อย
มันที่มางวนเมื่ออื่นเนี่ยเนาะ
มื้อนี่แหละ
เก่าเก่าได้
9 9 9
คิดเก่าๆตั้งแต่เนี่ย90น้องสองตู้นี่ โอ้มันสิถือ
นี่ตามตู้มองใดเลยจะสิเขียนตามตู้มองใดบัดนี้
สามโต๊ะมันเห็น
งามเลยแล้ว
มันนี่นะ
ไม่ใช่ตองหรอก6 9 9 6
อันนี้ท่านอาจจะบ่แม่นเด้
6เลยนะมันเป็นอะไรไม่ได้หรอกนั่น
6ก็ได้0ก็ได้อาจจะเป็นเก้าอีกหรือไม่รู้มัน
โอ้ตองเก้าเลยบ่
โอ้บ่เคยมีดอก
กันนี่ก็ว่าไงเนาะ เห็นต้องเก่าไปทำต้องแล้ว
มันอาจจะเป็น6อ๋อลุ้นครับพี่น้องครับอีกบ่กี่อึดใจเนาะ เย็นนี่ ต้องได้จุด2ครั้งเนาะ คือมาได้เลข9แล้วก็ได้หัวเลข9ให้ขีดไปให้เลย
ตัดออกไปเลยเนาะ
ตบขีดไว้เลยเห็นป่ะ
ตัดออกเลยเนาะ
ตัดเอาเลยมองเลขเก้านั่น
ตัดหางออกเลยนะ มัน
แม่น
ลืมเป็นศูนย์นะมันเป็นศูนย์
ตัวนี้มันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นเก้าอีกแล้วบ่
โอ้โห
โอ้เขาก็จีตองหลายตัวเต้
โอ้เก่าโหยังหลายอยู่
แม่นหกอยู่บ่ มันน่าแม่นนะ
ศูนย์บ่
ก็จะเป็นเก่าว่าอะไรเป็นหัว
จูนมาตัวใหญ่
หัวมันใหญ่เนาะ เป็นศูนย์โลกมันใหญ่
สังเกตธูปดิ ธูปข้างบนจะค้ำ แต่สีบ่ไข่ขาวนะ แต่ตัวล่างนี่ธูปจะขาว ใสสะอาด
แปลกเนาะ
อ๋อลุ้นตัวอะไรเนี่ย
เหลืองยังเนาะ เหลืองยังวะเนี่ย
อ๋อลุ้น มีหัวไหม อ๋อลุ้นมีหัวไหม เป็นเก่าก็จะโหดโหดเลย
แม่นะมันแม่นศูนย์
เนาะ
หรือเก่าบ่ โอ้ย
ได้ผู้เดินว่า
เก่าบ่เก่าบ่นั่นหางมันลงมา
ทำไมหนองหัวเนาะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นศูนย์
บ่
เลขอะไรเป็นอย่างนั้น
เนาะ
9นั่นน่ะ9จริงๆด้วย
เก้า มันได้หางลงมา
999
โอ้
เก้าอีเลยนะหาง
แกน่าจะให้90
เนาะ
ไปได้ไง
เออ แล้วตัวสุดท้ายข้างล่างก็ไม่ชัดด้วยนะ
เก่า โอ้ยจะไหนเนาะ
ที่ไหนเนาะอ้าวท่านนี้
ครับพี่น้องครับน่าจะสรุปได้ตองเก้าครับพี่น้องครับ
99เนาะ 99
เจ้าเขียนตามตัวให้ข่อยก่อนกับบ่
นี่ก็แม่นละคือกันละ
ครับหลังจากแสงทองพารวยจุดธูป มงคลจุดธูปเทียนไขขอเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับพี่น้องครับให้แสงทองพารวยสรุป ให้ FC ฟังอีกรอบหนึ่งครับผมเชิญครับ
ค่ะเดี๋ยวเฮามาสรุปตัวเลขนะคะที่เฮาจุดธูปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนทองได้เนาะค่ะเฮาจุดได้ก็คือ 999เนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือจะเป็นหม่องเหล็กตรงกลางนี่คือแม่ตะเคียนมันขีดขันไว้เนาะ
เออ
คือเพิ่นลบออกอะค่ะตรงขีดลงมาค่ะพี่น้องคะอาจจะเป็น909ก็ได้เนาะค่ะเฮาก็ตัดออกมาก็เป็น9909หรือว่า6606ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะกลับหัวเอาเนาะเลขเก้าอาจจะเป็นเลข6เลข6อาจจะเป็นเลขเก้านะคะพี่น้องคะแคปค่ะลาวพัฒนา
ครับผม
แคปแค ป
นี่ที่จะวันแล้ว
แคปความรวย
ต้องขอบคุณแสงทองพารวยนะครับพี่น้องครับที่มา หาแนวทางดีๆไปฝาก FC นะครับพี่น้องครับและที่ลืมอะไรคือ FC นะครับพี่น้องครับที่น่ารัก ทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่ง พี่น้องครับขอให้
มีเฮงปังๆเนาะ
มีมาฟังวันที่ 4 มิถุนายน 2561 2 ทุ่มครึ่งตำลาวข้ามโขง
2568
61เนาะ เฮงๆปังๆ ไปด้วยกันครับ
รวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ